สวัสดีครับทุกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ youtuber สายลุยครับลุยไปนะฮะลุยไปเรื่อยๆ คลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านพรเจริญ ตำบลตามัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ผมได้ผ่านมาและผมได้มาเยี่ยมเยียนกับ youtuber รุ่นพี่นะที่ทำรถไถดัดแปลงมาหลายปีแล้วนะฮะวันนี้มีโอกาสก็เลย แวะมาคารวะ รุ่นพี่สักนิดหนึ่งนะฮะก็คือ อยากให้ฟังเรคคอร์ดนะฮะหรือว่าแจ็คนั่นเองนะฮะพี่แจ็คนะฮะพี่แจ็คนี่ก็มี อาชีพที่อยู่ที่บ้านนะครับก็คือ อาชีพ car care นะครับรับจ้างล้างรถทุกชนิดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน พี่แจ็คนะครับหรือว่าช่างแจ็คคาแคร์นะฮะอยู่ที่ริมถนนเส้นสกลนครไปจังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปทักทายกับ ช่างแจ็คนะฮะว่า ช่างแจ็คเคยทำรถไถดัดแปลงมาหลายปีมาแล้วนะฮะก็เป็นอย่างไรบ้างมาผ่านมาก็ได้มาแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันนะฮะตามที่เราทำอาชีพเดียวกันเราเป็นรุ่นน้องนะครับก็เลยต้องไปทักทายไปคารวะรุ่นพี่และเป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปฮะเดินข้ามถนนหน่อยฮะเพราะว่าแถวหน้าบ้านช่างแจ็คนี่จะเป็นถนนสี่เลนนะถือว่าเจริญนะมีถนนสี่เลนแล้วก็มีอ่า มีมีทางคู่ขนานด้วยนะฮะไม่ธรรมดานะฮะ นี่คือทางเข้าบ้านช่างแจ็คนะฮะก็น่าจะทำมาทำธุรกิจนี้มาหลายปีแล้วนะครับจนว่าป้ายไวนิลนี้ ซีดจางแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดินเข้าไปในร้านนะ นี่ครับคือนี่คือบริเวณรถ บริเวณบ้านช่างแจ็คนะฮะ โอ้โหนู่น ช่างแจ็คมาแล้วนี่เห็นรถด้วยนะครับท่านผู้ชม รถช่างแจ็คนะรถนี่รถประจำตำแหน่งนะ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างแจ็คครับโอ้ต้องเรียกช่างแจ็คนะครับหรือว่าพี่แจ็คเป็นรุ่นพี่เลยนะครับนี่เป็น youtuber รุ่นพี่นะทำรถไถดัดแปลงผมดูก่อนที่ผมจะทำรถไถดัดแปลงเกี่ยวกับวิดีโอแบบนี้นะผมเคยเห็นนะว่า อยากให้ฟังเรคคอร์ดเนาะอยากให้ฟังเรคคอร์ดหมายความว่ายังไง
เนี่ยตอนแรกคือตอนแรกผมเป็นเป็นเป็นช่องทำอ่าอัดเสียง
อ่าทำเป็นอัดเสียงเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ อ่ารับน้องครับที่ลง YouTube นะครับผมแต่ก่อนผมจะเป็นอ่าโปรดิวเซอร์การ
อ๋อ
mix mix เสียงเพลงการบันทึกเสียงครับที่นี่ ทีนี้มัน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 ไม่รุ่ง
ไม่รุ่ง
มัน
ใช้คำว่าไม่รุ่งเลยฮะ
มัน มันไม่ work อ่ะ
ไม่ไม่ต้องใช้คำว่ามันไม่มันไม่ใช่แนวของเราด้วยนะ
ใช่ครับไม่ใช่แนวแล้วก็อีกอย่างเราก็
เนาะ
มันหาวัตถุดิบคือวัตถุดิบคือนักร้องอะไรนี่ไม่ได้นะครับผมก็เลยหยุดกันนะครับก็หยุดกันก็เลยหันมาทางนี้นะครับ
อ๋อ ทำเห็นทำมิกเนี่ยนะเราเคยจัดรายการวิทยุทางมาก่อนหรือเปล่า
อ่าไม่เคยไม่เคยครับผมนะครับผมจบป
ไม่เคยใช่ไหม อ่า
.สี่
อ่าจบป สี่ <laughs> จบป สี่แต่ก็เก่งได้สมัยนี้ก็เก่งได้หาเงินได้
ครับผมครับผม
มีความสามารถเราใช้ประสบการณ์เอานะครับ
นะฮะ อันนี้แหละครับที่ ท่านมาเยี่ยมก็ผมก็ไม่มีอ่าต้นแบบอะไรให้ดูก็มีเหลือแค่คันเดียวเนี่ยนะครับเพราะว่าผมจะใช้
อืม นี่ เป็นรถประจำตำแหน่งเลยเนาะ
ครับมีรถประจำตำแหน่งผมนะครับ
อ๋อ
คันนี้นะครับ
คันนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับช่าง
ก็สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วนะ
ครับผม
ตั้งแต่สร้างมาคันนี้ก็เริ่มทำ YouTube มาตั้งแต่สี่ปีแล้ว YouTube นี่ทำมากี่ปีแล้วครับเริ่มทำครั้งแรกกี่ปี
สองปีครับน่าจะสองปีได้
อ๋อคือสร้างคันนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ถึงมาทำ YouTube สองปีอ๋อครับ
ครับผม ไอ้ YouTube อะไรผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอกครับเพลิน
ก็ถือ
มันผมลงเล่นๆนะนะ
ลงเล่นๆเนาะ
อ่าพอดีมีพี่น้องก็สนใจก็เลยผมก็เลยทำแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
ทำไม่เป็นหรอกครับพอดีลงไป เล่นๆลงไป ไปถูกจุด
ครับ มามาหลังๆนี่ลงบ้างไม่ลงบ้างเพราะว่าเพราะว่าไม่มีเวลาเพราะมีเพราะว่ามีธุรกิจหลายอย่างนะ
ใช่ไม่มีเวลา และอีกอย่างก็ ครับงานผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีงานประกอบก็ก็ไม่ค่อยมีด้วย
อ๋อ ยังไม่ค่อยมีลูกค้ามาติดต่อนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้ลง
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เดินสายเหมือนกับพรรธน์พลคนรากหญ้านะ
<laughs> โอ้ยนี่คนดังด้วย
อันนี้เขาไปเดินเขาไปเดินสายจนว่าคนที่บ้านจะไม่ให้เข้าบ้านแล้ว
เดินเดินสายเดินสายเฉยได้อยู่แต่อย่าอย่าอย่าไปเดินอย่างอื่นนะนะ
เออเดินเดินอย่างอื่นเดินอะไรเดินอย่างอื่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่างแจ็คพาผมไปชมนะฮะว่ารถขาของต้นนี่ถือว่าเป็นต้นตำรับเลยเนาะที่ต้นตำรับของช่างแจ็คเลยที่เป็นคันแรก
ต้นตำรับครับ
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าตั้งแต่ ทำรถไถคันนี้มารวมถึง รวมทั้งรถของตัวเอง
ครับ
และรถที่ทำให้ลูกค้าไปในทำทั้งหมดไปกี่คันแล้วครับ
ก็ยี่สิบสี่คันครับ
ยี่สิบสี่คัน
ครับยี่สิบสี่คันนี่คือเป็นคันที่ผมผมทำเป็นตัวเองเลยแต่ถ้าเป็นรวมกับที่ ทำของเขาแก้ก็ต่างหากครับผม
อ๋อที่คือช่างอื่นที่ทำมาแล้วลูกค้าไปซื้อมาที่อยู่ใกล้ๆเราก็เอามาให้เราแก้ก็อีกต่างหาก
ส่วนมากจะเป็นเขาทำเองครับ
อ๋อแต่มา
เขาทำเองทำเองแล้วทีนี้เขาเกิดปัญหา
ครับ
ก็คือเขาทำแล้วทำไม่ได้ไม่ได้ทำตามแบบเรานะ
ครับ ก็เลยกลับมาให้เราแก้
เขาก็เลยเอามาให้ทำใหม่อย่างเงี้ย
ครับอืมมาปรับปรุงมาแก้ไขใหม่นะครับ
ใช่
ก็ถือต้นรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นตำรับนะฮะ
แน่นอนครับ
อืม
เป็น เป็นปรมาจารย์เป็นเป็นเป็นก้าวแรก
เป็นเขาเรียกว่าเป็นครูใหญ่เนาะเป็นครูใหญ่แล้วที่ทุกวันนี้ที่ไถนาทำนานี่คือเราใช้รถคันนี้ทั้งหมดเลยในที่นาของเราใช่ไหมครับ
ทำให้ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อมีที่นาเท่าไหร่กี่ไร่ฮะที่ทำ
ของผมมีนาอยู่สิบไร่ครับผม
สิบไร่
ครับ
สิบไร่นี่ใช้เวลาทำกี่วันครับ สำหรับรถเล็กเล็กๆแบบนี้
เอ่อ ผม จะไปเรื่อยๆผมไม่ได้แบบทำแบบเอ่อ
ไม่ไม่ไม่เร่งเนาะ
ไม่เร่งนะ
คือนาเรารถเรา
ใช่
อืม
คือผมยังทำนี้ทำผมเป็นคาแคร์อย่างนี้ก็คือ
อ๋อครับ
อ่าวันไหนผมว่างผมจะอย่างอย่างมีฝนมีอะไรผมจะค่อยไปทำทำก็ไถทีละนิดทีละน้อยไม่ได้แบบว่าไถเยอะนะ
อ๋อครับ ครับ คือก็คือเป็นนาเราแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ใช่
หยุดมีงานทางบ้านเราก็มาทำงานบ้านก่อนนะฮะอืมไม่ต้องไปรับจ้างกันเนาะเอาแค่นาเราเอาก็พอละไม่ต้องไปรับจ้างเขา
ใช่ใช่ ไม่แนะนำครับผมคือรถพวกนี้ทำผมไม่แนะนำให้ไปรับจ้าง
อืม ครับ
คือใช้เป็นส่วนตัวเราอ่ะดีสุดครับผม
ครับ ถ้าไปรับจ้างนี้เดี๋ยวอ่าลูกค้าจะหาว่าทำช้าเนาะเพราะว่ารถมันเล็กมันไม่เหมือนรถค่ายใหญ่ๆเขา
ใช่ เรา ไม่ทันเขา
ครับ
ไม่ทันกินเขา ผมถึงแนะนำผมจะพูดเรื่อยๆแหละว่ารถพวกนี้คือถ้าทำก็ทำใช้ตัวเอง อย่าไปคิดที่จะไปรับจ้าง
ครับ
ได้ได้อยู่แต่ถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ผมว่ามันมันช้านะ
ถ้ารับจ้างนะ อ่าช่างแจ๊คครับผมมี เอฟ ซี อยู่ คนหนึ่งอยู่ฝั่งสปปลาว
ครับผม
ชื่อช่างตุ๋ยนะฮะก็ทำรถไถแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่มีไฮดรอลิก
ครับ
เขาจะอยากได้เหมือนกันแหละไฮดรอลิกแต่ว่าด้วยว่าอยู่ฝั่งทางฝั่งสปปลาว ต้นทุนเขาไม่มีในเรื่องของเงินที่จะซื้อไฮดรอลิกแต่เขาใช้แบบเขา manual แต่เขาสามารถที่จะรับจ้างได้นะ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้ครับได้ฝั่งนู้นได้เพราะส่วน
ทางเขาเอาไปรับจ้างได้ รับจ้างได้เลย
เพราะฝั่งนู้นส่วนมากเขารถใหญ่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
ครับรถใหญ่เห็นก็เล่าให้ผมฟังเหมือนกันนะว่ารถใหญ่สำหรับทางสปปลาวเขาจะเอาไว้สำหรับบุกเบิก
ใช่ครับ
แต่ไถนาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นรถไถ อย่างทางฝั่งสปปลาวที่เขามีนะเก้าห้า
ครับ
เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าอะไรประมาณนั้นรถสี่ศูนย์ ห้าศูนย์นี้ไม่ค่อยมีนะในสปปลาวเพราะว่าเขามีเขาใช้ไปแบบเป็นบุกเบิกนาไปเลย
ครับ
จะเห็นรถไถคูโบต้าไปอยู่กลางนานี้แทบจะไม่มีเลยนะอันนี้คือผมได้รับข้อมูลมาจาก
ใช่
ช่างตุ๋ยนะซึ่งติดต่อผมเป็นประจำนะเอาโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาดูคันรถของประจำตำแหน่งถือว่าเป็นรถประจำตำแหน่งนะ
ได้ครับผมได้ครับ
รถต้นตำรับของช่างแจ็คเลยนะฮะว่า
ครับผม
รถคันนี้ทำมาสี่ปีนี้ใช้โครงของอะไรแล้วก็ใช้มันเป็นรถดั้งเดิมของเราเลยใช่ไหมช่างแจ็คฮะ
ใช่ครับรถรถรถ
รถที่เราซื้อมาจากแต่รุ่นพ่อเราเลยเนาะ
ใช่ ผมซื้อมาผมซื้อมาแล้วผมไถนาไม่ได้ผมบอกตรงเพราะว่าสภาพร่างกายผมไม่ได้ผมไถ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ไถแค่ผมได้ไถจริงๆแค่สองปีแล้วทีนี้จอดทิ้งไว้
ก็คือตอนที่ซื้อมาคือไถนาไม่ได้นี่หมายถึงว่าตอนนั้นยังไปเดินตามอยู่
ร่างกาย ใช่ร่างกายไม่ไหว
ร่างกายไม่ไหว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลย
ก็เลยมาจอดทิ้งไว้
มีแนวคิดที่จะมาทำนั่งขับ
ใช่
ก่อนที่จะทำนั่งขับนี่มีไอดีมีเอ่อเคยเราเคยดูจากของคนอื่นไหมว่า
อ่าให้ผมพูดจริงๆนะ
ครับ
ผมเคยผมติดตามช่องแรกเลยคือคือช่องของ
ครับ
แตะกอน รถไถทุยแกจะเป็นเป็นช่องของไอ้ ไร้สาระ
ครับ
นั่นแหละผมติดตามแกช่องนั้นแหละ
อ๋อ เคยได้ติดตามของช่างทุยแล้วก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่าเราก็ทำน่าจะทำได้
ใช่ ใช่ น่าจะทำได้ก็คือ
อ๋อ
เราเก็บเศษเก็บอะไรมาทำบ้างนะก็คือความหมายของผมจะทำโดยที่ว่า
ครับ
ไม่หวังไถ
ไม่วางไถ
ผมจะเอาไว้สำหรับไปแก่ข้าวไปอะไรนะ
อ๋อคือใช้ลากจูงไปก่อนช่วงแรกๆนะคือ
ใช่ พอทำมาปุ๊บ อ่า ตอนแรกความคิดของผมก็คือทำแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ไฮดรอลิก
อ่า
พอเราทำมาแล้วเราเดินตามเดินตามเราก็ยังไม่ได้ยกอะไรเราเอาใส่เลย ผมลองใส่ผานด้วยเลยมันไปไถไม่ได้ ได้เอารถใหญ่ไปลากขึ้นเพราะว่ามันจะไม่มีกดผานขึ้นใช่ไหมล่ะ
<laughs> แล้ว ครับ
นั่นแหละผมก็เลยพอพอ
อืม
พอไถมาปุ๊บคนเรามันเกิดความอยาก
ครับ
จากเคยหวังแค่นั่งขับลากจูง ความอยากก็เคยอยากไถนา
อ่า อยากพัฒนาด้วยก่อนเนาะไม่ใช่ว่าอยากพัฒนาไปเรื่อย
ใช่อยากพัฒนาอยากไถนา อยากจากจากลากจูงได้แล้วอยากให้มันไถนาได้
ๆครับ
ก็เลยมาเริ่มต้นอย่างนี้แหละ
อ๋อ ใช่ครับคือคือตอนครั้งแรกนี่ก็คือ ไม่อยากจะเดินตามแล้วแหละตอนที่ทำครั้งแรกนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสองปีเรามาปีที่สามเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วตัวเองอาจจะ
ใช่ ไม่ไหวไม่ไหว
เอ่อสุขภาพด้วยเนาะ
ใช่
ก็เลยจะอ่าทำให้เป็นนั่งขับไว้ก่อนก็ได้ละ
ครับ
ไถนานี่เอาไว้ที่หลังเดี๋ยวไปต่อยอดเอาที่หลัง
ครับผม ใช่
ก็เลย หลังจากนั้นมาก็มาเป็นในสภาพที่เห็นตอนนี้นะฮะก็คือรูปร่างเป็นแบบนี้เลยสี่ปีนะฮะ
สี่ปีแต่ก่อนก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะผมจะลองไปเรื่อยคือความความผมคือเป็นคนที่อยากก็คือได้ยินอะไรมาไม่ได้
อืม ครับ
ได้ยิน เอฟ ซี บอกว่าช่างทำไมไม่ ลองทำอย่างนั้นทำไมไม่ลองทำอย่างนี้ผมก็เลยทำทำลองดู ที่ว่าทำแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีผมก็ลองมาหมดแล้ว
อ๋อ ครับสรุปแล้วก็คือดี <laughs> ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ใช่ครับ แล้วแต่ความชอบของคนเนาะอันนี้อันนี้อันนี้บอกได้
แล้วแต่ความชอบฮะ แล้วแต่มุมมองของของคนนะแล้วแต่มุม
มุมมองคน ครับ
เอฟ ซี แต่มุมมองของเราก็คือแบบนี้
แบบนี้
อืมแต่มุมมองของคนอื่นเขาอาจจะมองในอีกมุมหนึ่งของเขานะ
ใช่
โครงนี้ดั้งเดิมนี่เป็นโครงของ
ลุงเพชร
อายีลุงลุงเพชร
ใช่
ไม่ใช่ลุงเพชรแหลมสิงห์นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ลุงเพชรแหลมสิงห์นะเขาเป็นนักร้อง
<laughs> อันนั้นนักร้อง อันนี้นักไถนะ
<laughs> นักไทย
นักไถเออ
โอ้โหสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือปกติรถไถที่จะเอามาทำก็แบบนี้แหละนะแนะนำให้เป็นสองเกียร์เดินหน้า
ใช่
หนึ่งเกียร์ถอยหลังบาง
ก็เห็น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 หลายหลายหลาย เอฟ ซี หลายท่านโทรมาบอกว่าไอ้มีแต่เกียร์
เกียร์เดียวเดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลัง ผมไม่แนะนำเลย
แต่ทำได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าทำแล้วจะไม่คุ้มเนาะ
ใช่
เกิดวันหน้าทำไปแล้วโอ้ยไอ้คือหนึ่งเกียร์เดินหน้าคือไว้สำหรับไถในนาแต่ทีนี้รถมันต้องวิ่งบนถนน
ใช่
บางครั้งก็อยากจะทำเป็นเอาไปลากจูงลากข้าวกลับบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
มันจะวิ่งช้าไม่ทันใจต้องใช้เกียร์สองนะ
นี่นะ
เพราะฉะนั้นแนะนำเลยลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วนะครับโครงที่มีเดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะ ถ้าเป็นไปได้อย่าเอามาทำรถเพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับ
ใช่ ไม่คุ้ม
อนาคตข้างหน้านะฮะถ้าจะให้ดีต้องสี่เกียร์ไปเลยเนาะ เหมือนกับโคมังค้านี่โอเคคุ้มลงทุนครั้งเดียวคุ้มแน่นอนนะฮะอันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมามาชมเลยนะฮะว่ารูปแบบการทำเนี่ยจะแตกต่างจากช่างหลายๆคนหรือเปล่านะเอาแบบช่างไก่เลยเนี่ยเปรียบเทียบกับช่างไก่เพราะว่าช่างแจ๊กกับช่างไก่เนี่ยเขาจูนกันอยู่ตลอดนะ <laughs> นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เขาเรียกว่าเป็นพี่น้องกันเลยนะช่างแจ๊กกับช่างไก่ช่างแจ๊กนี่อยู่มานครพนมแต่ช่างไก่นี่อยู่อุตรดิตถ์นะห่างกันนี่ประมาณ
ใช่
เจ็ดแปดร้อยโลนะแต่เขาก็จูนหากันนะครับเพราะว่ามีโซเชียลนะ โอ้นี้เป็น อันนี้เหล็กนี่คือมันสี่ปีแล้วเนาะ
ใช่
ก็คืออาจจะมีรอยหักบ้างทำงานไปบ้างนะ
เอาตามความพูดความจริงแบบไปอายก็คือผมไม่มีงบ
ไม่มีงบอืม
ผมทำให้คนอื่นได้แต่ทำให้ตัวเองไม่ได้
ครับ อ๋อใช่ <laughs> เหมือนช่างก่อสร้างเลยครับถ้าช่างแจ็คพูดแบบนี้ผมนึกถึงช่างก่อสร้างแถบแถบอีสานบ้านเราเนี่ยเนาะ
ใช่
ลาไปรับไปรับจ้างทำสร้างตึก ปูกระเบื้องทำคอนโดทำทาวน์เฮาส์ให้เขาอย่างดีแต่กลับมาบ้านตัวเองนี่ฝาแทบจะไม่มีนะนี่แหละฮะนี่คือเนี่ยแหละเป็นวิถีชีวิตของของเราเลยนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปไปดูกันเลยไปดูกันเลยนะ นี่ control นี้ก็คนเป็น control วาล์วแกนเอาใช้แกนเดียว
ตัวตัวรุ่นเก่า ครับอันนี้รุ่นรุ่นแรกๆ
รุ่นเก่านะ
control แรกๆใช่
แกนเดียวคนรุ่นรุ่นแรกๆเลย ที่ที่เห็นอย่างนี้คือไปไปลุยนามาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ผมไป
รอเกี่ยวอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ไม่ไม่ผมผมจะดำเอา
เอาดำเอา
อ่าผมไม่
มุดดำนี่คือมุดใช่ไหม
<laughs> ปักดำมาพูดง่ายปักดำปักดำข้าวเลย
ปักดำอ๋อ อ๋อ คืออันนี้ก็คือมีหน้าที่ไปไถแล้วก็ใช้ใช้คาด
ค่าธรรมดาครับ
คาด อ่าคาดแล้วก็
ค่าธรรมดาคือผมค่าธรรมดาใช่
ครับไปต่อครับท่านผู้ชมฮะ มาดูกันเลยครับที่วิธีหลักหลักวิธีการการประดิษฐ์ของช่างแจ็คนะฮะก็อันนี้เป็นเกียร์นะท่านเนาะ
ใช่เกียร์ดั้งเดิม
เกียร์ดั้งเดิมแต่อยู่ทางด้านขวานะครับ
ครับ
ด้านขวา
รุ่นใหม่ๆผมจะทำเป็นเป็นผักเดินหน้าถอยหลังครับ
เกียร์เกียร์ผักเดินหน้าถอยหลังก็นี่เป็นเกียร์เขาเรียกเกียร์อะไรเงี้ยเกียร์
ใช่ เกียร์ยูงธรรมดาครับตัวนี้
เข้าออกเนาะเขาเรียกว่าเกียร์
อ่าผักผักซ้ายขวาธรรมดา
ผักซ้ายขวา
แต่พวกนี้มันจะกินพื้นที่นะ
อ๋อแบบนี้กินพื้นที่เนาะ
ใช่ถ้าแบบแบบผักนี้จะไม่กินพื้นที่เราเพราะว่ามันสามารถดึงไปหน้าถอยหลังได้
ครับ อ๋อ ครับ อันนี้ก็ใช้โซ่มา
ครับ
ใช้โซ่นี่เหมือนเหมือนกับไอ้นี่เลยนะ หลายๆคนที่เริ่มทำใหม่อืมแต่ว่ามันแต่แต่มันก็ใส่ง่าย
ใช่ ผมแต่ผม
แต่ใส่ง่าย
ในส่วนตัวผมชอบอย่างนี้
อ๋อเป็นความชอบด้วย
เพราะว่าเราสามารถใส่แรงได้เลยสามารถ
ครับ เครื่องนี่เป็นเครื่องกี่แรงครับเนี่ย
ของมุมแปดแรงครับผม
แปดแรงเองนะ
ใช่
โอ้มันไถไหวแล้วแปดแรง
ก็สามผ่านนะไปได้มันอยู่ที่ตัวนี้
เหรอ ไหน
ครับผมมันอยู่ที่นี้ เนี่ย มันอยู่ที่ตัวนี้
อ๋อมูเล่อ๋อใช่อันนี้มูเล่หน้าสอง
ตัวนี้มากกว่า ใช่
อ๋อใช่
ผมใส่ตัวนี้ยิ่งยิ่งเล็กยิ่งแรง
ครับใช่ใช่ใช่เวลา เวลาอยู่ในน้ำมันก็จะแรงแต่ถ้าเวลาทางเรียบมันก็
ใช่ จะช้า
เต่าเต่าเรียบพี่เลยนะ
ใช่
<laughs> ใช่ใช่ตัวนี้
ก็คือเราต้องแยกแยะการใส่ให้ให้ให้ถูกนะ
ครับครับ ครับ
ให้ถูกว่าเราจะไปใช้งานยังไง
ให้แต่เราขยันหน่อยนึงขยันถอดมูเล่
ใช่
ออกเปลี่ยนเวลาถ้าเราจะวิ่งทางเรียบเราก็ใส่มูเล่หน้าสี่ซะอย่างเงี้ย
ผมช่วงช่วงอ่าช่วงไถนาเสร็จผมก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ผมจะใส่โมลี่ใหญ่แล้วเพราะไว้เกียร์
อืม อันนี้ไอตัวลูกกิ้งใช้ใส่กี่ตัวครับในช่างเนี่ย
ผมใส่ นี่ฮะนั่น
หนึ่งสอง
สองตัว
ไอตัวนี้เป็นตัวปรับนะฮะโมเล่ตัวปรับไอตัวนี้เป็นอ่าตัวเบรกเบรกด้วยตัวทำให้สายพานตึงหย่อนอยู่ที่ตัวนี้เนาะใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเบรก
ไอตัวไอตัวนี้นอนอยู่เฉยๆใช่ไหมโมเล่
ตัวนี้ตัวค้ำไม่ให้มันนั่นเฉยๆใช่ไม่ให้มัน
อ๋อไม่ให้สายพานมันโดนโดนพื้นเฉยๆ
ใช่ไม่ไม่
สรุปแล้วคือใช้สองตัวเนาะใช้สามตัวเนาะ
ครับผมสามตัว
อืม
เบรกควรจะแยกต่างหากคือเบรกตัวนี้
อ๋อเบรกแยกต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ
เบรกนี่เป็นเบรกนอกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อดึงดึงมาต่างหาก
ครับ
ไม่ได้มามาอ่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้มาเข้ากับตัวนี้อ๋อ
ไม่คนละคนละอย่างเลย
อืม
ถ้าเราไม่เหยียบตัวนั้นเราเบรกเลยรถก็จะดับ
ครับ ครับ อืมอันนี้เป็นช่วยเลี้ยวมั้งเนี่ย
ใช่
อ๋อช่วยเลี้ยวซ้ายขวา
อย่างเดิมหลังๆผมจะเปลี่ยน รุ่นให้ลูกค้าผมจะเปลี่ยนเป็นสายหมดเลย
อ๋ออันนั้นคือเราทำขายให้ลูกค้าเราก็ทำให้แบบอ่าลูกค้าไว้ใจเนาะแต่อย่าง
ใช่ ครับลูกค้ามาดู
ของเรา
เคยเคยมาดูไม่เชื่อผมเลย
เหรอ
เขามาดูเขาไม่เชื่อผมได้ว่าผมทำได้
มีมีคนมีลูกค้าเคยแย่งที่จะซื้อไหมนะคันนี้
มีคนคนนึงจะถามขอซื้ออยู่
ว่าวันนี้เป็นไอ้รถประจำตำแหน่งรถต้นตำรับเลยเนาะ
ขอขอซื้อคันนี้นะขอซื้อคันนี้นะผมมันขายไม่ได้
อ๋อ นะ ต้นตระกูลของเรานะคันแรก
ใช่
เอาไว้เอาไว้ เออ
มันอาจจะใช้ได้เฉพาะเราอะนะ
ครับ เอ๊ะไอ้ตัวนี้คล้ายๆก็เปลี่ยนใหม่เห็นไหมใหม่เนี่ย
ใช่ผมใหม่แต่ก่อนผมผมใช้เป็นเป็นไอ้ไอ้ของรถ
ของรถเก๋ง อ๋อครับ
ของพวงมาลัย power
ครับครับ
มันยกไม่ดี
อ๋อมันช้าเนาะ
ช้าแล้วก็มัน
อ่า
มันมันแรงไม่ถึงอ่ะ
ใช่มันแรงไม่ถึงแล้วมันช้าด้วย
พอมันอากาศร้อนปั๊บนี่จะเริ่มทำงานไม่ได้แล้ว
อ๋อครับครับ
เพราะมันเรามาทำผิดผิดพิสัยของมันเลย
ผมเห็น ผมเห็นก็เห็นบางคนเขายุคประหยัดแล้วเนาะ
ใช่
เขาเขาอาจจะประหยัดว่า
แล้วแต่ลูกค้า
เอา ของรถเก๋งของรถเก๋งกับรถปิกอัพก็จะแตกต่างกันนะครับ
แตกต่างกันครับ
รถปิกอัพจะดีหน่อยนึง
ปีหนึ่งใหญ่ขึ้น
อ่าใจขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนิดนึงแต่ถ้าแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้อง
ครับ
ของของมันเลยเนาะ
ของมันเลย ใช่
แบบนี้เลยอันนี้เป็นเบอร์อะไรครับเนี่ยสามศูนย์สี่หรือว่าเป็นเบอร์สามศูนย์หกสามหนึ่งศูนย์
ก็ประมาณนั้นแหละ
เนาะ ตัวนี้มองไม่เห็นอ๋อมองมองมองไม่เห็นใส่แว่นไม่ไม่ได้ใส่แว่นก็อยู่ประมาณนี้ฮะ
อืม
ไม่เกินสามสองศูนย์นะฮะ
ใช่
มันมีอยู่สามสี่รุ่นเอง
เหลือเฟือนะแค่นี้ก็เหลือเฟือ
เหลือเฟือฮะเอาแค่ยกหลังยกหน้าขึ้นนะ
ครับ
อันนี้ไม่มีไอตัวตัวด้านหน้านะไฮไฮดรอลิกไม่มีเนาะเพราะว่าเอาไปขายเขาหมด
อืม <laughs> อย่าว่าไปขายไม่มีทุน
ที่
ไม่มีทุนแหละดี
เพื่อนๆครับความจริงเนี่ยช่างแจ็คนี่นะฮะ เป็นตัวแทนจำหน่าย กระบอกไฮดรอลิกด้วยนะช่างไก่ตอนทำใหม่ๆนะสั่งจากช่างแจ็คนะ ไม่ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมข้างหน้านี่ไม่มีเพราะช่างแจ็คเอาไปขายช่างไก่ <laughs> ตลกฮะหยอกล้อกันเล่นนะ โอเคโดยภาพรวมก็คืออย่างที่ช่างแจ็คบอกนะครับว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็คือสามสี่ปีหลังมาเนี่ยก็คือไม่ไปง้อรถไถใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
อืมบางที
ก็มีบ้างครับผมบ้างเวลาผมไม่มีเวลาเงี้ยผมก็เพราะว่าก็ง้อบ้างนะครับ
มีบ้างนะ อ๋อ อ๋อง้อบ้างมันบางครั้งเราเขาจะมาให้เราไหมนะไม่ <laughs> ไม่มาได้ไงเนาะเราจ้างเขาเนาะ
แต่ส่วนมาก ส่วนมากผมจะจะลุยลุยเอง
อ่า ครับ
มีมีปีนี้แหละที่จะได้พึ่งรถไถใหญ่หน่อยเพราะว่าผมเอารถเกี่ยวเกี่ยว
อ๋อ
ทีนี้รถเกี่ยวเกี่ยวเนี่ยมันเป็นร่องลึก
อ่ามันเป็นร่อง
ขนาดนี้อ่ะ
น้ำเวลามันเอ่อตีตะขาบ
ใช่
มัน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 เหยียบตอนที่มีน้ำขังเยอะมันก็
ใช่
เวลาบิดตัว
มีตัวทีนี้
อ่า
ผมผมลงไปในจุดนั้นมันจะ
ครับครับ
ทำให้รถเรานี่ติดได้เลย
อ่าใช่ใช่นี่แหละผมมันข้อเสียเลยผมไปที่ไหนนะผมจะพยายามจะแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครไม่มีผ่านด้านหน้านะโอกาสตรงนั้นจะเสียไปเพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมีใบด้านหน้าไอ้ตรงที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ย
ใช่เสียเลยแหละ เรียบร้อย ใช่
เป็นใหญ่ขนาดไหนเราเอาตรงนี้ดันได้อืม
ใช่ แต่งได้ไง
แต่งได้รถเราก็วิ่งได้แต่ทีนี้ไม่มีผ่านด้านหน้าแซกก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
นี่ละ
วิ่งไปก็ไม่ได้ละ สมมติอันนี้ล้อนี้ขึ้นไปปุ๊บค้างไปไม่ได้เลยเพราะว่ากำลังเราเล็กนะฮะนี่แหละ
เรียบร้อย แค่ลงไปในหลุมมันก็เรียบร้อยแล้ว
อืม อันนี้ช่างแจ็คปกตินี่ถ้ามีลูกค้าสั่งสั่งทำอย่างเงี้ยฮะ ช่างแจ็ครับทำในราคาที่จะที่เท่าไหร่หรือว่าตอนนี้ยังรับทำอยู่ใช่ไหม
รับทำครับ
ในราคาที่เท่าไหร่ฮะ
ถ้านำอุปกรณ์ให้ผมหมดนะผมเอาแค่ค่าแรงผมหมื่นเดียว
หมื่นเดียวค่าแรงแต่ผมว่ามันยากนะที่ว่าเขาจะเอาอุปกรณ์มาให้เพราะว่า
ใช่ครับ ใช่
อย่างน้อยเหล็กพวงมาลัยอะไรบางทีชาวนาบางคนไม่รู้นะเขาว่าจะต้องไปหาที่ไหน
ใช่
อย่างสมมติว่าให้ช่างแจ็คหาหมดเลยเขาเขาไม่เอาเครื่องก็ได้อะเอาแต่โครงเอาโครงก็หาให้ก็ได้อะ
อันนี้ผม ผมนี่ก็จนปัญญาตัวผมในหาโครงเนี่ยผมพูดตามจริงเออเพราะผมไม่รู้จักในเครือข่ายในจุดโครงนี่ผมรู้อยู่ว่าในจุดโครงใหม่นะแต่มันไม่คุ้มแล้วผมก็อยากแนะนำให้ทางลูกค้าทำด้วย
อ่ะ อ๋อหาโครงไม่ได้ <laughs> ครับ อ่า แต่มันคุ้มมัน มันแพงเนาะอืม
อีกอย่างในในในความคิดของผมนะถ้าลูกค้าคนไหนที่เขาไม่มีอ่ะ เขาไม่มีอะไรซะเลยอ่ะ
อ่าครับ
ต้องทำใจนะแสนนะ
ต้องทำใจราคามันจะขึ้นอ๋อ
ซื้อเครื่องเครื่องนี่ก็ตกค่าเป็นของราคาของของธรรมดาของในนี้น้ำอะไรต่างๆนานาอยู่ที่สามหมื่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่น
ไอ้โครงนี่ถ้าเป็นโครงใหม่ก็อยู่ที่
สามสี่หมื่น
สองหมื่นหรือสามหมื่นอยู่แล้วใช่ไหม
สามหมื่นขึ้นนะฮะ
อ่าใช่เดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นโครงเก่าก็ตกอยู่ที่ห้าพันหรือหมื่นห้า
ห้าห้าพัน
น่ะเห็นไหม
ผมซื้อมาหลังรถผมแล้วนะฮะ
อืม
สี่พันห้ากับห้าพัน
ไม่ถือได้ว่าได้ถูกนะ
ไม่ถูกเพราะผมซื้อมาจากแหล่งเยอะแถวแถวเครื่องในนี่เต็มเลยอะ
ใช่นะถือว่าถูก
เลือกเอาได้เลยแถวเครื่องในเยอะฮะ
แล้วคันหนึ่งก็จะตกเกือบเศษนะ
ครับ
ก็ต้องทำใจนะ
ครับเกือบแสนจริงๆฮะ
แล้วประสิทธิภาพมันไม่เท่ากันกับรถไถใหญ่นะ
ครับบางคนก็ไปเห็นว่าเอ้ยราคาเกือบแสนไปเทียบเปรียบเทียบกับรถไถ
นะ อืม
ใหญ่ในรุ่นเล็กๆของเขามันก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
อืม
คือผมถึงบอกว่าต้องต้องทำใจด้วยนะ
ต้องทำใจต้องต้องเข้าใจว่าต้องเข้าใจนะว่าเป็นรถไถดัดแปลง่
ใช
นะที่ว่ารถไถดัดแปลงนี่คือว่าชาวนาที่มีรถไถอยู่แล้วมีโครงอยู่แล้วแต่ว่าไม่อยากเดินตามเหมือนกับช่างแจ็คบอกตั้งแต่แรกนะฮะ
ใช่ ใช่
ให้เอามาให้ช่างเนี่ยดัดแปลง
ใช่ลงทุนนิดๆหน่อยๆ
ราคามันอาจจะเพิ่มนิดๆหน่อยๆแต่ก็สบายดีกว่าเดินตามอืม
เออ หนี้สินก็ไม่มี
นี่ใช่ใช่เพราะว่าหนี้สินใช้หมดแล้ว
อาจจะ อาจจะอาจจะสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอย่างเงี้ยเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ พอพอพอลุ้น
มาทำก็พอลุ้นเพราะว่าหนึ่งละประโยชน์มันก็ดีกว่าเราเอาไป
พอลุ้น
เอาไปจอดไว้ข้างเล้าใช่ไหมล่ะข้างรั้ว
ครับครับ อืม
เพราะอีกไม่นานเดี๋ยวก็กลายเป็นเศษเหล็กแล้วก็ขายก็น่าจะไม่เกินอยู่ประมาณให้สูงสุดไม่เกินสองพันนะ
ไม่ถึงไม่เกินสองพันเพราะเพราะตัวหนึ่งมันหนักอยู่ประมาณสักร้อยยี่สิบกิโล่
ใช
เขาให้กิโลละสิบสามบาทสิบสองสิบสามบาท
ก็โดนโดนพ่อค้าก็ไปขอซื้อเป็นเศษ
ครับ ใช่เป็นเศษเหล็กเขาซื้อในราคาเศษเหล็กเนาะถ้าเป็นพ่อค้าไปรับซื้อเนี่ย
เลย นะ อันนั้นน่าลงทุน
ช่างกิโลขายเลย
พอทุนมาแล้วปุ๊บนี่ใครก็ขับใครก็จะขับได้
อืม ครับ
เราใช้ใครขับก็ขับได้ขับไปแก่นั่นแก่นี่ได้หมด
ครับ อืมคือสรุปแล้วถ้าลูกค้าเอาโครงและเครื่องเดิมที่อยู่ที่บ้านของลูกค้ามาให้ช่างให้ช่างทำแล้วก็ที่เหลือช่างรับหน้าที่หมดไม่ว่าจะเป็นล้อไม่ว่าจะเป็นดุมล้อพวงมาลัยไฮโดรลงไฮดรอลิกหน้าหลังเหมือนกับที่ช่างไก่หรือว่าช่างอื่นๆทำนะราคาเท่าไหร่ฮะ
ของผมอยู่ที่หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าอ๋อราคาเดียวกับช่างไก่เลยนะอ๋อเพราะเครือข่ายเดียวกัน
<laughs> คือขายเดียวกัน
อ่าตัดหน้ากันไปได้ แต่ทางอีสานก็ไม่
ก็แล้วแล้วแต่ที่ทำเพิ่มเติม
แล้วแต่ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ผมพูดคุยกับช่างแจ็คนะฮะว่ารายละเอียดอะไรทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะถ้าท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะหรือว่าตรงแถวไหนก็ได้ที่อยู่ที่ต้องการ รถไถของช่างแจ็คในฝีมือของช่างแจ็คนะฮะก็สามารถติดต่อช่างแจ็คได้นะฮะถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่จะ อยากให้ช่างแจ็คทำเนี่ย บอกหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยฮะ
ได้ครับบอกได้เลย
ครับผม
ศูนย์แปดสามสามศูนย์หนึ่งหกห้าห้าห้าครับผม
ศูนย์แปดสามสามหกหนึ่งศูนย์ห้าห้าห้าใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์แปดสามสามศูนย์หนึ่งหกห้าห้าห้า
โอเคครับตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาหมายเลขโทรศัพท์วางไว้ที่หน้าจอและหน้าคลิปไว้นะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนครพนมสกลนครอุดรธานีหรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่หรือจากที่ไหนฮะถ้าติดใจในฝีมือของช่างแจ็คโทรศัพท์สอบถามติดต่อได้เลยนะฮะหรือว่า
เข้าไปชมทาง YouTube ก่อนก็ได้
แล้วก็อีกอย่างลืมบอกเลยฮะว่า ฝากติดตามช่อง YouTube ของช่างแจ็คด้วยนะฮะช่องตอนนี้ก็มี สองหมื่น กว่าแล้วนะฮะเยอะกว่าของพรรธน์พลคนรากหญ้าอีกนะ <laughs> ที่ชื่อช่อง YouTube ชื่อช่อง
อยากให้ฟังเรคคอร์ด
อยากให้ฟัง เรคคอร์ด นะฮะ เรคคอร์ด นี่คือการอัดเสียงนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นความเป็นมายังไงก็อย่างที่ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างแจ็คอยากให้ฟัง เรคคอร์ด ต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับช่างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ